ถ้าคุณคิดถึงบรรยากาศเหล่านี้ถึงเวลาออกมาเที่ยวเมืองไทยให้หายคิดถึง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดกิจกรรมเที่ยวไทยมั่นใจไปกับชา เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้นักท่องเที่ยวออกเดินทางท่องเที่ยวอย่างมีความสุข และมั่นใจในความปลอดภัยด้านสุขอนามัย ภายใต้มาตรฐานชา หรือ Amazing Thailand Safety and Health Administration โดยยกขบวนสีสันความสนุกสู่ ห้า จังหวัดครอบคลุมทุกภูมิภาคทั่วไทย เพื่อมอบประสบการณ์ใหม่ให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสความสุขที่หลากหลายในแบบ New Normal พร้อมด้วยเหล่าพันธมิตรจากผู้ประกอบการที่ได้รับมาตรฐานความปลอดภัยชามาร่วมสร้างความเชื่อมั่น พร้อมจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษมากมาย อย่าพลาด พบกันที่งานเที่ยวไทยมั่นใจไปกับชา ทั้ง ห้า จังหวัดทั่วไทย จังหวัดภูเก็ต จังหวัดชลบุรี จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดกาญจนบุรี ร่วมขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยกระจายรายได้สู่ชุมชนและทุกภาคส่วนในอุตสาหกรรมท่องเที่ยว พร้อมสร้างความเชื่อมั่นการเดินทางท่องเที่ยวอย่างปลอดภัยด้วยมาตรฐานชา โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย